ผมจะมา present build ปืน MK4 อยู่ใน expert choice ของคุณก้องเนี่ยเขาจะเป็นของ OP นะครับ ส่วนของผมเนี่ยจะเป็นของ Warfare เนื่องจากว่าหมอผู้ชายเนี่ยมันมีระเบิดควัน มันก็จะแบบช่วยปิดบังตัวเองได้ดี หน่อยนะเนี่ยเห็นปะ ไม่ต้องเข้า scope นะ ยิงโล้นๆ
Smoke barrage ready.
โอเคเดี๋ยวเราจะไป B2 เนาะ พื้นที่ปิดแบบเนี้ย โอ้โห กินขาดเลย เอ้ย อย่าทำร้ายผมเลย โอ้ย เขายังไม่รู้ เขายังไม่รู้ เอาสิ อ่ะ เออ เอาดิ อ่ะ โอ้ยเอาซะเกือบตายเลยนะพี่ เอาวะ เอาวะ หมดเกลี้ยงจาน เป็ดปักกิ่ง กระสุนหมด ว่ายังไงครับคนจีน โอ้จะตายเอาเนาะ จบแล้ว เย่ จะประมาณนี้นะฮะ เล่นให้ดูนะครับ เซตนี้